ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาทุกคนล้วนมีหน้าที่ของทุกคนล่ะครับ บ่ว่าสิเป็นการออกไปเฮ็ดงาน ออกไปดำนา ออกไปหาปูหาปลา นึ่งข้าวอยู่บ้าน ทุกอย่างมันก็เป็นหน้าที่ของทุกคน เราก็เลยคิดว่า คันเราบ่นึ่งข้าวล่ะครับ เราบ่กินข้าวมันสิเป็นจั่งใด แน่นอนเลยล่ะครับว่า คันเราบ่นึ่งข้าวไว้ จั่งใดเราก็บ่อยู่ท้องดอกครับ คันเรากินแค่กับบ่มีข้าว มันก็คือจั่งน้ำคู่กับปลา นาคู่กับข้าวนั่นล่ะครับ แล้วแม่นผู้ใดล่ะที่พาเรานึ่งข้าวแต่เช้าเช้า เฮ็ดให้เราต้องมายุ่งยากกับการนึ่งข้าวอยู่แบบนี้ มันก็หาคำตอบบ่ได้หรอกครับ เพราะว่ามันมีมามากกว่า5,000 ปีแล้ว อย่างเช่น สมัยแต่กี้เพิ่นเฮ็ดหวดนึ่งข้าวเพื่อที่สิได้นึ่งข้าว การเฮ็ดหวดนึ่งข้าวเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาของชาวไทยภาคอีสานของเรา เพราะว่าเพิ่นนิยมทานข้าวเหนียวเป็นหลัก ซึ่งมีการถ่ายทอดวิชาความรู้ต่อกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ ตั้งแต่สมัยก่อนได้มีการนำเอาไม้ไผ่ ซึ่งเป็นการหาวัสดุธรรมชาติได้ตามท้องถิ่นที่มีอยู่ เพิ่นก็ได้นำไม้ไผ่ที่เป็นของหาง่าย มีมากในพื้นที่ มาทดลองจักสาน แล้วปรากฏว่าสามารถนำมานึ่งข้าวเหนียวได้ จึงมีการสานหวดนึ่งข้าวขึ้นมา สืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกทุกท่านที่รับฟังผม ติดตามจนฟังมาฮอดจนถึงตอนนี้ ผมก็ขอกราบตัวลาสวัสดีพี่น้องทุกทุกคนครับ แล้วมาพบกันใหม่ อยากให้ผมเล่าเรื่องความเป็นมาหยังก็คอมเมนต์มาได้ครับ